วิธีการถ้าลูกค้าสั่งแบบนี้
สั่งแบบนี้เราต้องเอาไปจำศีลก่อนครับ
จำศีลเฮ็ดจั่งใดค่ะ จั่งเป็นจำศีล
ย่างไปเบิ่งทั้งบุญเด้อ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งจำศีลเพิ่นเฮ็ดจั่งใดเนาะ
จำศีลแต่ว่าโดยวิธีการฟาร์มไหนก็ผมก็ไม่รู้แต่ตัวนี้คือเพียงพอฟาร์ม
อืม อืม
จำศีลก็คือเนี่ย พื้นปูนนี่ครับพื้นปูนแห้งๆสิล่ะ เขาก็ เอาหอยลงเลยเพราะว่าเขามาตากให้มันสะเด็ดน้ำก็จังหน่อย
ค่ะ
ครับผม แล้วก็เอาลง เนี่ย
เอาลงไว้แบบนี้โดนบ่ค่ะ
เอาลงไว้แบบนี้แล้วก็ เปิดพัดลมใส่
อืม
จักประมาณครึ่งชั่วโมง
อืม
ให้หอยมันผิวหอยมันแห้ง
ค่ะ
ครับแล้วก็บัดนี้ ครับ
อืม
แล้วปล่อยไว้ประมาณคืนหนึ่ง
นี่ค่ะ นี่ค่ะ เปิดพัดลมใส่
เปิดพัดลมใส่ครับ
ปล่อยไว้แบบนี้ประมาณคืนหนึ่ง
ประมาณคืนหนึ่งครับผม
เอามันบ่ไต่หนีบ่คะเนี่ย
บ่ตาย
เหตุผล
ก็คือว่า
เป็นหยังคือต้องจำศีลหอยค่ะ
เวลาหอยจำศีลแล้วมันจะคายเศษออกใส่พื้นปูนเนี่ยแล้วมันก็สิหุบปากของมันเข้าสนิทหุบกระดองเข้าสนิทก็คือ
อืม อื ม
มันก็เหมือนกับว่า หอยจะตกอยู่ในสภาวะหน้าแล้ง
อ๋อ
มันสิเข้าใจว่าเป็นหน้าแล้งแล้ว
อ๋อ
แล้วหอยก็สิหุบเข้าสนิท เพื่อสิว่า
ค่ะ
อยู่ในฤดูกาลต่อไป
ค่ะ
คือเขาลงใต้ดิน
ครับๆ
เพราะว่าหอยจำศีลนี่สามารถที่เก็บไว้กินได้ประมาณ 4 5 6 เดือนเลย
อืม
ครับผมคันเอาไว้ได้ใส่กระสอบบ้านเฮานะ
ค่ะ
คือสมมุติว่าหอยตัวใหญ่เนาะบ่แม่นหอยตัวน้อย เอาใส่กระสอบไว้แล้วพิงไว้เปิดปากกันไว้พิงไว้ในต้นเสาบ่ให้มันถูกน้ำฝน บ่ให้มันร้อนแห้งเกินไปเก็บได้4 ถึง 6 เดือน
อืม
สามารถส่งไปเมืองนอกก็ได้ถ้าหอยจำศีลสนิท
โอ
ครับผ้มเพราะว่า1ฤดูมันมี4เดือนแม่นบ่แต่ว่าหอยจำศีลเพื่อจะเข้าหน้าฝนเนี่ย2ฤดู 7-8 เดือนผู้ใด
อืมครับ
ครับผมแต่ว่าตัวนี้ก็คือ
อืม
จังซี่นี่1คืนพอเช้ามามันก็จะปิดปากของมันสนิท กันไม่ว่าล่มปองงเป็นแงงลงกันละ
อันนี้คือเราพร้อมส่งลูกค้า
แล้วก็เขาก็เอาตัวแห้งๆนั้นมา
อา ค่ะ
บางฟาร์มเขาก็บ่พันกระดาษทิชชู่เขาก็เอาใส่ฟางเลยแต่ของผมเนี่ยเอาห่อกระดาษทิชชู่เหมือนลูกอมมันแหละ
อืม ทุกตัว
ทุกตัวแล้วก็เอาฟางรองก่อนแล้วก็เอา พวกนี้วางเรียง
อื
แล้วก็เอาฟางทับอีกทีหนึ่งกันกระแทก
ม อืม
แล้วก็เจาะหูเจาะลั่งนั่นแหละ
ค่ะ
สามารถที่แพ็กกิ้งส่งได้ครับผม
นี่คือเพิ่นพร้อมส่งให้ลูกค้า
อืม
ใกล้ไกลส่ำใดก็บ่ตาย
ก็ส่งทั่วประเทศครับผม
อา ค่ะ
แต่ก็ถ้าว่าไม่ตายมันก็ไม่ใช่หรอกมันก็อาจจะมีตายบ้างนิดหน่อยแต่เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ประมาณร้อยละ 5 ร้อยละ
นิดหน่อยเนาะ อืมค่ะ
5 ร้อยละ 10
ค่ะ โอ
ครับ
้
มีวิธีการจำศีลหอย
วิธีการ จำศีลหอยของฟาร์ม
ตัวเล็กก็จะทำอย่างนี้ตัวใหญ่ก็จะทำอย่างนี้เหมือนกันครับผม
อัน
อืม
คือกัน
นี้หอยเท่าจักอายุเท่าใดแล้วคะนี่สามารถเฮ็ดแบบนี้ได้อ๋อ
ตัวนี้หอย 2เดือนหอยตัวละ10 บาทครับผม
ตัวละ10 บาทเนาะ
ที่จะส่งลูกค้านี่แหละครับ
อันนี้พร้อมส่งลูกค้าเพิ่นก็จะ
ครับผม
เทลงพื้นแบบนี้แล้วก็จะเปิดพัดลมใส่เนาะค่ะ
ประมาณครึ่งชั่วโมงครับ
ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้วก็ไปแพ็คโดยการเอากระดาษทิชชู่ห่อเนาะค่ะ
ครับผม ครับห่อแล้วก็กันกระแทกมันบ่ให้มันกระทบกันเวลาส่ง
อืม ค่ะ ไข่หอย
ครับผม
แล้วก็หอยตัวเล็ก
ครับ ตัวเล็กครับตัวเล็ก
อืม อัน
หอยตัวเล็ก
นี้ตัวละ10 บาท
ตัวละ 10 บาท
นี่ค่ะ อันนี้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่ละ 80
คู่ละ 80 ครับผม
ค่ะ สนใจติดต่อได้ค่ะ
เพียงพอฟาร์มหอยกาฬสินธุ์เบอร์โทร 096-6410409 ครับผม
ค่ะค่ะ ขอบคุณหลาย ๆ ค่ะ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ